สวัสดีครับผมนายปิยวัฒน์สุนทธิศรีนะครับอเมงนะครับผมขออนุญาตมาพากย์หลังคลิปนะครับ อ่าเอ่อช่วงบ่ายนะครับเราก็จะทำการ อ่ามีกิจกรรมในแปลงรวมนะครับโดยการที่ว่าเราเนี่ยจะตัดอ่า รากยางนะครับ อ่าป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อรานะครับการที่เราตัดนะครับก็มันก็จะช่วยลดความชื้นที่สะสมทำให้ระบายน้ำได้ดีขึ้นนะครับผมนะครับเนาะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็จะเอานำใบไผ่ไปใส่ในกระสอบนะครับ แล้วก็มีส่วนของขี้งัวนะครับ แล้วก็ใส่อย่างละ ถุงนะครับผม
แล้วก็ ชอบเวลาพูดเท่าไหร่
เล็ก
คิดไม่ออกไงมันต้องพูดแล้วก็ไว้ก่อนนะ
ไอ้เหี้ยอาจารย์วสันต์ปลื้มนะ
ลูกรักลูกรัก
เออ
เกรดเอทุกวิชานะน้องนะ
ครับ
ไอ้ที่บอกว่ามึงเก่งอย่างเงี้ย
เออแต่รอบนี้มึงไหนกูว่างไม่ได้
พอแล้ว พอแล้ว
เราตักขี้วัวใส่หญ้านะคะ ใส่หญ้าใส่หญ้าในกระสอบที่เราเก็บไว้เมื่อตอนเช้า เพื่อทำเป็นปุ๋ยหมัก ชีวภาพไว้
นี่นะครับนี่ก็จะเป็นการตักขี้ไก่นะครับ เพื่อนำไปไปเป็นปุ๋ยนะครับ เมื่อกี้นะครับเราก็ได้ตักขี้งัวแล้วก็ส่วนของใบไผ่ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะนำขี้ไก่นะครับ ไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกนะครับผม